กระผมนายธรรมชาสว่างศรี
ดิฉันนางสาวนภัสรา ณดากุลค่ะ
ตัวแทนศูนย์การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระนาฏศิลป์ โรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดการจับสลากลำดับการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสาม ศูนย์การแข่งขันโรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากรายการแรกเลยนะครับ
รายการแรกนะคะ การแข่งขันรำวงมาตรฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษา ปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม กลุ่มที่หนึ่งจะมีทั้งหมดสามโรงเรียนนะคะ โรงเรียนที่หนึ่ง โรงเรียนลิทิยวรรณาลัย โรงเรียนที่สอง บดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีสอง โรงเรียนที่สาม นวมินทราชินูทิศ สตรีวิทยาสองลำดับการแข่งขันนะคะ โรงเรียนที่ได้เป็นโรงเรียนแรก โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงหเสนีสองลำดับที่สอง โรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาสอง
และลำดับที่สามเป็น
โรงเรียนลิทิยวรรณาลัย การแข่งขันรำวงมาตรฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สามกลุ่มที่สองจะมีทั้งหมดหกโรงเรียนนะคะ โรงเรียนแรก โรงเรียนศรีพฤทธา โรงเรียนที่สอง โรงเรียนจันทร์หงบำเพ็ญ โรงเรียนที่สาม โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดา โรงเรียนที่สี่ โรงเรียนเทพลีลา โรงเรียนที่ห้า สุขุมนวพันธ์อุปถัมภ์ โรงเรียนที่หก มัธยมสุวิทย์เสรีอนุสรณ์โรงเรียนที่หนึ่ง โรงเรียนศรีพฤทธา สอง โรงเรียนสุขุมนวมินทร์ ขออภัยค่ะ สุขุมนวพันธ์อุปถัมภ์ สาม โรงเรียนจันหุ่นบำเพ็ญ สี่ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดา ห้า โรงเรียนเทพลีลา หก โรงเรียนมัธยมสุวิทย์เสรีอนุสรณ์
ลำดับต่อไป การแข่งขันรำวงมาตรฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก กลุ่มที่หนึ่งประกอบไปด้วยสี่โรงเรียน หนึ่ง โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิ สอง โรงเรียนเทพศิรินทร์ร่มเกล้า สาม โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชลาดกระบัง สี่ โรงเรียนราชวินิตบางเขน ลำดับการแข่งขัน ลำดับที่หนึ่ง โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชลาดกระบัง ลำดับที่สอง โรงเรียนเทพศิรินทร์ร่มเกล้า ลำดับที่สาม โรงเรียนราชวินิตบางเขน และลำดับที่สี่ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิ การแข่งขันรำวงมาตรฐานระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก กลุ่มที่สอง ประกอบไปด้วย โรงเรียนจันหุ่นบำเพ็ญ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดา โรงเรียนมัธยมสุวิทย์เสรีอนุสรณ์ ลำดับการแข่งขัน ลำดับที่หนึ่ง โรงเรียนจันหุ่นบำเพ็ญ ลำดับการแข่งขัน ลำดับที่สอง โรงเรียนมัธยมสุวิทย์เสรีอนุสรณ์ และลำดับที่สาม โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดา
การแข่งขันรำหรือระบำมาตรฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม กลุ่มที่หนึ่ง หนึ่ง โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิ สอง โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า สาม โรงเรียนสตรีเศรษฐบุตรบำเพ็ญ สี่ โรงเรียนดอนเมืองทหารอากาศบำรุง ห้า โรงเรียนฤทธิยวนาลัย หก โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีสอง ลำดับการแข่งขันลำดับที่หนึ่ง โรงเรียนฤทธิยวนาลัย ลำดับที่สอง โรงเรียนสตรีเศรษฐบุตรบำเพ็ญ ลำดับที่สาม โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีสอง ลำดับที่สี่ โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า ลำดับที่ห้า โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิ ลำดับที่หก โรงเรียนดอนเมืองทหารอากาศบำรุง การแข่งขันรำหรือระบำมาตรฐานระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม กลุ่มที่สอง มีทั้งหมดสามโรงเรียนนะคะ หนึ่ง สตรีโรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทย สอง โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ สาม โรงเรียนมัธยมวัดบึงทองหลาง ลำดับที่หนึ่ง โรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทย สอง โรงเรียนวัดบึงทองหลาง สาม โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ
การแข่งขันรำหรือระบำมาตรฐานระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก กลุ่มที่หนึ่งประกอบไปด้วยสามโรงเรียน หนึ่ง โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชลาดกระบัง สอง โรงเรียนดอนเมืองทหารอากาศบำรุง สาม โรงเรียนศรีกันวัฒนานันท์อุปถัมภ์ ลำดับการแข่งขันลำดับที่หนึ่ง โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชลาดกระบัง ลำดับที่สอง โรงเรียนดอนเมืองทหารอากาศบำรุง และลำดับที่สาม โรงเรียนศรีกันวัฒนานันท์อุปถัมภ์ การแข่งขันรำหรือระบำมาตรฐานระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก กลุ่มที่สอง ประกอบไปด้วยโรงเรียนนวมินทราชินูทิศบดินทร์เดชา และโรงเรียนเทพลีลา ลำดับการแข่งขันลำดับที่หนึ่ง โรงเรียนนวมินทราชินูทิศบดินทร์เดชา และลำดับที่สอง โรงเรียนเทพลีลา
การแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม กลุ่มที่หนึ่ง มีทั้งหมด สิบเจ็ด โรงเรียน หนึ่ง โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิ สอง โรงเรียนอุดมศึกษาน้อมเกล้า สาม โรงเรียนเทพศิรินทร์ร่มเกล้า สี่ โรงเรียนพจน์พิทยพยัคฆ์ ห้า โรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก หก โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีสี่ เจ็ด โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสุวินทวงศ์ แปด โรงเรียนสตรีเศรษฐบุตรบำเพ็ญ เก้า โรงเรียนดอนเมืองจารุจินดา สิบ โรงเรียนดอนเมืองทหารอากาศบำรุง สิบเอ็ด โรงเรียนศรีกันวัฒนานันท์อุปถัมภ์ สิบสอง โรงเรียนวิทยาวนาลัย สอง สิบสาม โรงเรียนราชวินิตบางเขน สิบสี่ โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางเขน สิบห้า โรงเรียนสตรีวิทยาสองในพระอุปถัมภ์ สิบหก โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเบญจมราชาลัย สิบเจ็ด โรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาสอง ลำดับที่หนึ่ง โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางเขน ลำดับที่สอง โรงเรียนราชวินิตบางเขน ลำดับที่สาม โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีสี่ ลำดับที่สี่ โรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก ลำดับที่ห้า โรงเรียนศรีกันวัฒนานันท์อุปถัมภ์ ลำดับที่หก โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ สตรีวิทยาสอง ลำดับที่เจ็ด โรงเรียนสตรีวิทยาสองในพระราชูปถัมภ์ ลำดับที่แปด โรงเรียนดอนเมืองทหารอากาศบำรุง ลำดับที่เก้า โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเบญจมราชาลัย ลำดับที่สิบ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า ลำดับที่สิบเอ็ด โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิ ลำดับที่สิบสอง โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสุวินทวงศ์ ลำดับที่สิบสาม โรงเรียนสตรีเศรษฐบุตรบำเพ็ญ ลำดับที่สี่ โรงเรียนนิธิยวรรณาลัยสอง ลำดับที่สิบห้า โรงเรียนเทพศิรินทร์ร่มเกล้า ลำดับที่ สิบหก โรงเรียนพจน์พิทยพยัต และ สิบเจ็ด โรงเรียนดอนเมืองจาตุรจินดา
การแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม กลุ่มที่สอง ประกอบไปด้วย สิบห้า โรงเรียน หนึ่ง เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการยานเวศ สอง โรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทย สาม โรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒาราม ในพระบรมราชินูปถัมภ์ สี่ โรงเรียนนนทรีวิทยา ห้า โรงเรียนปทุมคงคา หก โรงเรียนสิริรัตนาธร เจ็ด โรงเรียนวชิรธรรมสาธิต แปด โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ เก้า โรงเรียนราชดำริ สิบ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าปุณณพี สิบเอ็ด โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี สิบสอง โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี สิบสาม โรงเรียนนวมินทราชินูทิศบดินทร์เดชา สิบสี่ โรงเรียนบางกะปิ สิบห้า โรงเรียนสุขุมนวพันธ์อุปถัมภ์ ลำดับการแข่งขัน ลำดับที่หนึ่ง โรงเรียนนวมินทราชินูทิศบดินทร์เดชา ลำดับที่สอง โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี ลำดับที่สาม โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ลำดับที่สี่ โรงเรียนปทุมคงคา ลำดับที่ห้า โรงเรียนสิริรัตนาธร ลำดับที่หก โรงเรียนบางกะปิ ลำดับที่เจ็ด โรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทย ลำดับที่แปด โรงเรียนสตรีวัดมหาพุทธารามในพระบรมราชินูปถัมภ์ ลำดับที่เก้า โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการยานเวศ ลำดับที่สิบ โรงเรียนราชดำริ ลำดับที่สิบเอ็ด โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี ลำดับที่สิบสอง โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าคุณนที ลำดับที่สิบสาม โรงเรียนนนทรีวิทยา ลำดับที่สิบสี่ โรงเรียนสุขุมนวพันธ์อุปถัมภ์ และลำดับที่สิบห้า โรงเรียนวชิรธรรมสาธิต
การแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ถึงปีที่ หก กลุ่มที่ หนึ่ง มีทั้งหมด สิบสอง โรงเรียน หนึ่ง โรงเรียนพจน์พิทยพยัต สอง โรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก สาม โรงเรียนสตรีเศรษฐบุตรบำเพ็ญ สี่ โรงเรียนดอนเมืองทหารอากาศบำรุง ห้า โรงเรียนวิทยวร ลัย หก โรงเรียนวิทยาวรรณาลัยสอง เจ็ด โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางเขน แปด โรงเรียนสารวิทยา เก้า โรงเรียนสตรีวิทยาสองในพระอุปถัมภ์ สิบ โรงเรียนนวมินทราชินูทิศกรุงเทพมหานคร สิบเอ็ด โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเบญจมราชาลัย สิบสอง โรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาสอง ลำดับการแข่งขันลำดับที่หนึ่ง โรงเรียนสารวิทวิทยา สอง โรงเรียนนวมินทราชินูทิศกรุงเทพมหานคร สาม โรงเรียนสตรีเศรษฐบุตรบำเพ็ญ สี่ โรงเรียนวิทยาวรรณาลัยสอง ห้า โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเบญจมราชาลัย หก โรงเรียนสตรีวิทยาสองในพระราชูปถัมภ์ เจ็ด โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางเขน แปด โรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก เก้า โรงเรียนดอนเมืองทหารอากาศบำรุง สิบ โรงเรียนวิทยาวรรณาลั ลัย สิบเอ็ด โรงเรียนพจน์พิทยาขยัก
และ สิบสอง โรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาสอง ลำดับต่อไปการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก กลุ่มที่สอง ประกอบไปด้วย ห้า โรงเรียนได้แก่ หนึ่ง โรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทย สอง โรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์ สาม โรงเรียนวชิรธรรมสาธิต สี่ โรงเรียนมัธยมวัดธาตุทอง ห้า โรงเรียนบางกะปิ ลำดับการแข่งขัน ลำดับที่หนึ่ง ได้แก่ โรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์ ลำดับที่สอง โรงเรียนมัธยมวัดธาตุทอง ลำดับที่สาม โรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทย ลำดับที่สี่ โรงเรียนบางกะปิ และลำดับที่ห้า โรงเรียนวชิรธรรมสาธิต ครับผมจาก การจัดลำดับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ได้มีการจับสลาก ด้วยวิธีการหมุนวงล้อนะครับ จนเสร็จสิ้นครบทุกรายการแข่งขัน ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ารับชมการจับสลากในครั้งนี้ และกระผมในฐานะตัวแทนศูนย์การแข่งขันโรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์ขออวยพรให้ทุกโรงเรียนประสบความสำเร็จในการแข่งขันดังที่ตั้งใจไว้ และสุดท้ายนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ